สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวเครื่องเสียงกันนะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่อง Pioneer นะครับ รุ่น a เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ นี่นะครับ กินวัตต์ไฟสูงมากเลยนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไบแอมนะครับ เป็นระบบไบแอมนะครับ ไบแอมคือยังไง ไบแอมจะคือ จะแยกตรงนี้จะเป็นเสียงเบสอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสียงกลางแหลมนะครับ นี่คือระบบไบแอมนะครับ เขาจะแยกลำโพงกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่เสียงเบสนะครับ นี่นะครับ เป็นเบสอย่างเดียวนะ ต้องเป็นเบสอย่างเดียวนะครับ เสียงจะออกเป็นเบสอย่างเดียว ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางแหลมนะครับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้ผมทำสายไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับ ต่อลำโพงที่ไม่ตรงรุ่นนะครับ ของผมก็เป็นลำโพงไม่ตรงรุ่นนะครับ ช่องนี้ผมจะใส่เสียงกลางแหลมนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะแถมไปให้ด้วยนะครับ เผื่อจะใส่ลำโพงไม่ตรงรุ่นนะครับ ส่วนอันนี้ จะใส่ซับเบสอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมต่อซับเบสหกนิ้วนะครับ แต่ตัวนี้ต่อซับเบสได้ยันแปดนิ้วเลยนะครับ เป็นตัวแรงพอสมควรนะครับ ส่วนช่องนี้ ใส่เสียง surround นะครับ ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้เป็น line in นะครับ ส่วนช่องนี้เป็น เอฟ เอ็ม นะครับ ต่อ เอฟ เอ็ม ต่อเสาอากาศนะครับ ส่วนอันนี้เป็น USB นะครับ สามารถเล่น MP3 ได้นะครับ ผมติดตั้งให้เพิ่มเติมนะครับ ในโหมด CD นะครับ เสียบ USB ปุ๊บก็จะเล่นได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะครับ เวลาเสียบต้องเสียบดันเข้าไป ลึกๆหน่อยนะครับ มันจะแน่นนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ตสายไฟนะครับ เป็นพอร์ตสายไฟ ตัวช่องนี้จะเป็นตัวเลือก Select Volt นะครับ นี่คือฝาด้านบนนะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ ตัวนี้พัดลมทำงานตลอดเวลานะครับ เวลาเปิดเครื่องพัดลมเสียงไม่ดังนะครับ เสียงเงียบ ตัวนี้หน้าจอสดใสนะครับ ชัดเจนเลยไฟสวยด้วยนะครับ นี่คือด้านหน้านะ ส่วนด้านข้างอีกข้างนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันบลูทูธด้วยนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวจะบอกก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ในโหมด CD แล้วก็ USB MP3 นะครับ ในโหมด CD เหมือนกัน ครับ ถ้าจะเล่น USB ก็เสียบได้เลย ระบบจะตัดเป็น USB นะครับ แต่ถ้าถอด USB ออกก็จะเป็น default ของบลูทูธนะครับ ก็จะเป็นค่าบลูทูธนะครับ ตัวนี้มีระบบ Bass Buster นะครับ เพิ่มเสียงเบสอีก ระดับเลยนะครับ แบบกระหึ่มมากนะครับ ส่วน ข้างล่างนี้เป็น Multi Amplifier Bass System เป็นระบบเบสอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Power Bass นะครับ เพิ่มได้สิบระดับ ส่วนนี้เป็นพวกปรับความถี่เบสนะครับ นี่นะครับสองอันความถี่เบสอีกนะครับ ค่อนข้างจะ ตึบตับพอสมควรเลยนะครับ นี่วัตต์ พี เอ็ม พี โอ นะครับ สามพัน วัตต์ พี เอ็ม พี โอ นะครับ อ่า ผมลืมบอกไปอีกทีนะครับ ใช้งานได้บลูทูธแล้วก็ USB ในโหมด CD นะครับ แล้วก็ FM นี่ชัดติด stereo เลยนะครับ ส่วน aux ข้างหลังใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วน ซี ดี ของเครื่องและเทปใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test เสียบไฟเลยนะครับ ฟังเสียงกันนะครับ พอเสียบไฟก็จะขึ้นโหมดนี้เลยนะครับ ถ้ากด power ปุ๊บจะเป็นโหมด standby นะครับ เป็นปิดนะครับ เรามากดเลือกโหมดได้เลยจะเป็นระบบเปิดนะครับ เดี๋ยวมาเลือก เอฟ เอ็ม ก่อนแล้วกันนะครับ
เออไปหา โรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลรามานะหลายที่จริงๆเนี่ยนะฮะคุณผู้ฟัง
เอฟ เอ็ม ชาร์จติดสเตอริโอนะครับ
การเมืองปิดท้ายเล็กน้อย
ล็อกคลื่นอัตโนมัติได้
เปล่าไม่รู้นะอะไรแต่ท่าน
นี่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟสเตอริโอนะครับนี่ สามารถล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ กดค้างไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้มันรันหาคลื่นเองนะครับ
ดีแล้วอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่มาก่อเหตุลักทรัพย์อะค่ะ ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราจะกลับมาตาม
ชมกันต่อครับ นี่นะครับ ล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ
กับปนัญญาอัตนโชติ ไทย
วอลลุ่มดีนะครับ ไม่รวนเลยนะครับ นี่ครับ หมุนตามมือนะครับ เดี๋ยวไป test บลูทูธกันนะครับ มาที่โหมด ซี ดี นะครับ โหมด ซี ดี อยู่ข้างบนนะครับ โหมด ซี ดี จะกลายเป็นบลูทูธแล้วก็ USB ไปแล้วนะครับ ชื่อของเขาจะชื่อ บี ที Speaker นะครับ บี ที Speaker นะครับ ตัวนี้นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยครับ เดี๋ยวมาเปิด YouTube Test กันนะครับ ตอนนี้เปิดความถี่เบสอยู่นะครับ ผมจะกดปิดก่อนนะครับ อันนี้คือปิดเบสหมดเลยนะครับ นี่เปิดความถี่เบสนะครับ อันนี้เป็นระดับบูฟเฟอร์นะครับ ค่อนข้างจะแรงมากนะครับ ปรับได้สิบระดับเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นความถี่เบสนะครับ นี่นะครับ ปรับเบสได้สิบระดับเลยนะครับ อันนี้จะเป็น bass booster นะครับ ตามลูกศรชี้เลยนะครับ กดก็จะเพิ่มเบสได้อีกระดับนะครับ ให้เสียงก้องกังวานเบสจะนุ่มขึ้นนะครับ อี คิว ปรับได้เลยนะครับ นี่นะครับ ปรับโหมดตรงนี้ได้อีกนะครับ ปรับแต่งเสียงค่อนข้างจะได้เยอะเลยนะครับ นี้ปรับเสียงก้องกังวานนะครับ ต่อตู้ใหญ่ได้สบายเลยนะครับตัวนี้ ซับสามารถต่อได้ถึงแปดนิ้วสิบนิ้วเลยนะครับ ส่วนกลางแหลมหากลางแหลมดีๆใส่นะครับเสียงจะเพราะมาก เดี๋ยวผมจะเทส ยู เอส บี ให้ให้ดูนะครับ เสียบได้เลยนะครับ โหมดจะเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี อัตโนมัติเลยนะครับ เสียบ ยู เอส บี ไปแล้วนะครับ
จากในเงา เฝ้าดูเรื่องราวผู้คนล้อมรอบตัวเธอ ไม่เคยมีฉันอยู่ในนั้น และคงไม่มีวันนั้นเลย ฉันทำได้เพียงให้ความฝันหลอกใจในค่ำคืนโอ้แค่เฝ้ามองแค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไป เพื่อจะรับรู้ เพื่อเธอจะมองมาสักครั้งหนึ่ง อยู่ภายในใจเป็นล้าน
ปรับได้สิบระดับเลยนะครับ
เธอฟังไม่ได้สักคำได้แต่แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินข้างในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ คำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงสลายไป
ถ้าจะเป็นบลูทูธให้ถอด ยู เอส บี ออกนะครับ โหมดจะ default ขึ้นมาเป็นบลูทูธนะครับ นี่นะครับ จะเชื่อมต่อเป็นบลูทูธนะครับ แล้วก็กดฟังได้เลยเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็จะ default เป็นบลูทูธไปเลยนะครับ
เพราะเชื่อว่าเขามีจริงแต่ก็ไม่รู้เขา
เบสลงลึกมากนะครับตัวนี้ผมบอกเลย
ไม่รู้ว่าใกล้
คนที่ชอบ
ไกลมองหา
พลังเบสนี่ไม่ควรพลาดนะครับแต่ตัวนี้เป็นระบบไบแอมนะครับ
ไม่มีใคร คนที่เหงาเหมือนกับฉัน
ไม่ต้องใช้ตู้ไบแอมก็ได้แต่ให้ต่อแยกเอานะครับ
ไม่พบกันแต่ในทุกวันรู้สึกได้ว่า
ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
ที่นี่ที่อยู่ตรงนี้คนละเวลา เขาอาจจะเดินเข้ามาหลังจากที่ฉันหันหลัง